จะต้องไปทำโทษ
มีตังป่าเขาจะอันสตรีม
เด็กชายแซมทำไมมาสาย
ดูจะสตรีมหุบปากไปซะ How do we เชี่ยอะไร เล่นแบบอะไรดีนะ ปรับ เลื่อน Roblox อยู่ไหนวะ ตาก็ยิ่งถั่วอยู่ เราก็ดันมาไว้ที่ที่มันหายากอีก ได้เวลาเล่นขี้บริษัทแล้วล่ะ ไม่ เราจะเล่นแมปอะไรดี ชื่ออะไรเนี่ยจะเล่นแบบอะไรดีวะ อัก Race by Floppa ไม่ใช่ Floppa ถูกอัปเดตยัง Floppa ถูกอัปเดตยัง อัลโหล โอเคไม่อัปเดต ยังไปอัปเดตพุตูดเหมือนเดิม ปารา ไฟ the SCP ไปเดี๋ยวรออะไร มี84ตัวจะหาให้เยอะๆเลย
เฮ้ย มาที่
มาเรียกดูด เป็นอะไรมากไหม เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย กูจะไลฟ์เรื่องหนูกูเชื่อ How to go Premium Only หลังเหล็ก นี่วิ่งแล้วเหรอ ถ้ามึงวิ่งอย่างนี้มึงไม่ต้องวิ่งก็ได้นะวิ่งแล้วแม่งไม่มีความเร็วเลยโอ้ ไอ้ที่นี่อะไรกัน ก็วิทยาศาสตร์อีกอ่ะ Hello
บิ
หาเมียงหรอ ประตูปิดเปิดอัตโนมัติ อะไรจะเปิดอัตโนมัติ นี่ SCP-002 จำด้วย เมือง002กูดลักตูด ไม่เปิดยังไง มันเข้าไม่เป็น หมดกัน แม่งเล่นยาว เอ้ย เรียบ นายพลกาดตูดใหญ่ SCP 999ระดับปกติ SCP 049มันก็เป็น682ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ682เป็นตัวอะไรวะ SCP มันเรียงมั่ว ไอ้ตูด ดู SCP มันเรียงดิ เรียงเฮ่เลยวะเนี่ย SCP 682อยู่ไหน ลอล SCP 682อยู่ไหนวะ ต้องมี682ด้วยสิ02 no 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 093ไม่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 007ไม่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 086เอ้ย682ไหน ไม่มีสิ SCP จิ้งจกยักษ์ SCP เฮ่อะไรวะ049 049มันต้องเป็นหมอกาดำไม่ใช่เหรอ ไอเนี่ยหมอกาดำ เอ๊ะใช่เหรอวะ หมดกันเนี่ยหมอกาดำมี049 2ตัว หวย สิ่งที่ดีมาก ห้องซ้ำ Hello guys Hello guys SCP ไม่จ้านะจ้า ถุงหนึ่ง23ถุง101จ้านะจ้าเข้าไงจ้านะจ้า จ้าเข้าไงจ้านะจ้า ติดจะจ้านะจ้าเขาอยากมานะจ้านะจ้า ไปเดี๋ยวนี้ มันไม่มีสักห้องเลย ฮะ หายตัว ขึ้นอยู่ดีๆแม่งหายไปเฉยเลย มันเป็นไม่ได้ยังไงอ่ะ การหายตัว โอ้ยแม่งเรียกว่ะ แล้วไอตัวอะไรเนี่ยแม่งก็พุนยักษ์เลย มันไม่ได้ไงวะ เก็บยาก ไม่ซี่หรอกสำหรับคนที่แม่งเล่นแบบกระโดดโคตรกาก ทำอะไรแกต้องเสียวขึ้นมาทำไมอ่ะ บ้าเปล่าไว้ใช่แล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ชิบเป็ด สวัสดีครับ มืดอะออกก่อน เดินออกมาก่อน เก็บ SCP ส่วนน้อยก่อน นี่ไง SCP อีเกียตูดใหญ่ 3108มันไม่ใช่หลัก normal easy ละ มันง่ายเกิน เฮ้ยจะเคาะหาแมงเหรอ
เกินปืน
เกินปุยมี ไปเทียบกันเฮ่อะไรวะ จะทุบทำตูดอะไรวะ เดี๋ยวติกระเด็นออกนอกโลกเลย เครียดคลิปนี้ต้องติดลิขสิทธิ์ไปวะอะ What are you doing here? What the code? ปิดเพลงสิ ถ้าไม่อยากปิดเพลง ก็เอาไอ้นี่ไปซะหูฟัง อ่ะ
โอเค
แล้วก็ใส่ซะ
เอ้ยเร็วๆก็มึงจะปิดเลย นี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
โอเค
แต่ทำไมเราต้องได้ยินด้วย
ทำไม
อะไรอะแล้วทำไมเราต้องถาม
ถามอ่ะ
จะหยุดดีๆก่อนที่กูจะเอาตีนเตะหน้ามึงไงฮะ เคยโดนไหมซึ่งตีนเตะหน้าเนี่ย เข้าปากแน่นอน 100% 093เปล่าอ่ะ เป็ด เช็ดเป็ด ตาเชี่ยเลยเนี่ย หายากซะเหลือเกิน มันรหัสเฮอะไรวะ มันต้องมีสักตัวนึงใส่ รหัสอะไรวะ 2กดให้อะไร แม่งหายากว่ะจะชนนำเฮอะไรเนี่ย คือ ไก่ยักษ์ เช็ดเป็ด อันดับแรกเราต้องดูให้ได้ก่อนว่าไอ้ข้อตูดนี่มันเข้ายังไง ข้อไม่เข้าแล้ว เขาให้หาอะไรวะ What the code if you want it find the button it hidden but หาอะไรวะ I don't know. Hello my friend เก็บยังไง friend How to เก็บ อึด ไป ก็ขึ้นก็ได้ เจอประตูสิชั่วร้าย ครับ เก็บ Come to get SCP 3 2 0 โอ้ย ปีนยากอยาก เดินหนีไป ขึ้นไงแฟ โอ้ยตรงนั้นก็มีบันไดไม่เปลี่ยน ไปขึ้นที่ยากๆเป็นไง หมดกัน สภาพ SCP อะไรวะ10มันบางอ่ะ ทำไมกูนั่งงี้วะ นั่งแบบนี้ดิได้ละ เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ นั่นคืออะไรเนี่ย มันเก็บไม่ได้ ไม่เก็บก็ได้ โอ้ยคันหัวจังเลย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายด้วยสไลเดอร์ ขึ้นไงวะ แค่ในเมื่อมันขึ้นไม่ได้ แล้วอาจจะขึ้น ฮึ ที่อะไรเนี่ย อะ โอ้ย ยุ่งยาก เอาจริงแม่งโคตรยากเลย กี่ชั้นวะโคตรสูงเลย ตูด SCP ตูดใหญ่ SCP ตูด โอ้ยคันตา จังเลย นี่ใช่ SCP ไหม นั่งไม่ได้ แล้วมันให้เธอมาเลยเนี่ย ได้เวลาปากกวด โอ้ยโอ้ยแหลกอะไรแฟ โอ้แหลกอะไรเนี่ยตูด วัดตูด โอ้ยแหลก มันเป็นอะไรเนี่ยโคตรแหลกเลยแหลก โคตรโป๊เลย เก็บ SCP 363ตอนกระโดดกลับน่าจะง่าย อีตาใหม่ ก็ดีนะ โอ้คันตา โอ้ โอเค เอา เฮ้ย จะกัด จอยกุ๊บ ถ้ามันจอยได้เราก็จอย ขี้เกียจกดออกแล้วก็จอยเข้ามาใหม่ ก็รู้อยู่นี่นะเราเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ขี้เกียจแล้วเพื่อนเราหายไปไหนเนี่ย กินแบบดีกว่า เล่นแบบอะไรดี แบบผีแล้วต่อสเปกเตอร์ ถามเพื่อนก่อน ลืมไปก็เข้าแชทได้นี่หว่า ตอนนี้มัน ถ้าไม่ตอบก็ต้องเข้าไป ใน นั่นแหละแค่นั้นก็รอตอบจบ ไม่ต้องยาก ไม่มันต้องอะไรมาก ภาพไม่โหลดให้ด้วยว้าวเลสเตรโอ้ค่ะโอ้ยแว่นแม่งชนกำแพง นี่ขนาดเปิดแอร์มันยังร้อนอีกเหรอวะ อะไรกันครับเนี่ย ถ้าเพื่อนไม่เล่นเรากดเข้าไปรอก่อนได้ไหมล่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นคนมุมคนชอบเล่น Minecraft เดี๋ยวนั่น Roblox ไม่ใช่หรออ่ะ ชมรมคนชอบเล่น อะไรวะ ใช่อุปกรณ์ มันแค่สีขาว โอ้โห หมดกันทั้งแขนเราสีโคตรฟุ้งฟิ้งเลยชมพู สภาพ บอกได้ก็ไม่บอกเค็มตูดเอ้ย ยอมแพ้ เราไม่ต้องการ50 บาทเขียว ให้หรือไม่ให้ก็ได้โคตรน้อยเลย รอชาติหน้าฮะ เอาจริงนอนรอเพื่อนจอยมาได้เลย ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเล่นหรือเปล่า มาดูกันว่าชาติไหนเพื่อนเราจะเล่น หรือว่าเพื่อนเราจะไม่เล่น ถ้าเพื่อนเราไม่เล่นเราก็จะได้ กรอก ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเลย นั่นนะ ไม่เคยเล่นด้วยเพื่อนเล่นได้ไหม เพื่อนเล่นก็จอยมาได้ไหม please คันตา ปัดเป่ายังชั่วร้าย หายตัว หายกันรัวๆเลยแป๊บเดียวเอง จากตอนแรกแม่งคนเพิ่มมาประมาณ 3-4 คนแล้วก็เพิ่มมา10 คนบวก แล้วก็ลดเหลือ 2-3 คน โอเค ถ้าเพื่อนไม่เล่นเราก็ออก โอเคไปเล่นด้วยแล้ว ป้าปีปูบ ไม่ทราบมันตั้งมาเต็มด้วยอัก หายตัว ชานิจาหายตัวหายตัว กะปิ นี่ กะปิ ไม่แม่งตัวเหลี่ยมจังเลย หัวใหญ่ๆ หัวกลมนะเราอ่ะ <laughs> เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนคิดว่าเพื่อนมีเพื่อนไม่คนเดียว ดูก่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เล่นเราเล่นกันสองคนก็ได้ ใครมันมาพิมพ์ซากุระวะ พอ พิมพ์ง่ายบอก ทหารเขียว
โอ้ยอ่ะ
ทหารเขียว ทหารเขียววัน
ผมได้ยินว่าท่านมีปัญหางั้นเหรอครับ อันที่จริงมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะจ่า เมื่อไม่กี่วันก่อนเราได้รับรายงานมาจากทางแนวหน้า นี่คือรูปของพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เขาแค่ไปถามว่านาฬิกาเป็นของใครเพียงเท่านั้นแหละ
ขึ้นละ เมลอนเพกาว กาวแบบกาวจริงๆอ่ะ เดี๋ยว เรปเปิลเลยเหรอ เต้นไม่กด รู้จัก ถ้าเพื่อนเราเล่นก่อนเลย เพื่อนจะเล่นไหมถ้าเพื่อนไม่เล่นก็ ไม่ต้องพูดกับเราเราไม่อยากคุยด้วยแล้วเจอกัน ฮะ ตูดอะไร ตูดแล้ว ดู เฟซชื่อว่า MMJTV2012 ที่ชื่อช่องที่มีคนทำคลิปชื่อแซมสุดอ้วน ไม่ นี่เราด่าตัวเองเหรอเนี่ยอะ โอ้
นี่
ถ้าเพื่อนไม่เล่นเรากดเลย อะไรนะ
รีบ
เนี่ยสวัสดี โอ้ย ร้อนจัดจ้า ง่วงนอนแต่ก็ไม่อยากนอน
ร้อนเหรอวะ
อะไร เขาบอกว่าอยากนอนแต่ไม่
แฟนตัวเองไปกิน
ฟอเฟต ไป
เห็นปะ
นี่
ฮะ
คือไม่เข้าใจ
นี่นะ
จะพิมพ์มาทำไมอ่ะ ออกไปจากสตรีมเราซะบักตัง โอ้ ทำไมว่าเป็นอย่างนี้ โอ้ หมดกันเพื่อน skin ที่เพื่อนไปทำให้มันตูดเกิน หมดกันเพื่อนเพื่อนไปทำอย่างนั้นน่ะ โอ้ หมดมั่งเลยตู เหมือนคนที่เขาชอบพูดว่าผมนำ
เอ้ย
เขาทำอุปกรณ์ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า แล้ว มืด
ยัง
มาสิ เอ้ยไปด้วยได้โอ้โห มันมืดอะ คือเพื่อนรีบมากนี่ เพื่อนจะไปไหน รอกันก่อน ปิดไฟแล้วกันแล้วค่อยไปทำดูนะ